ครับก็สวัสดีครับหลังจากที่ไม่ได้ลงมา หลายวันนะครับน่าจะเป็นเกือบอาจจะ ถึงอาทิตย์หรือยังเนี่ยอย่างมั้งแค่ 4-5 วันเองครับที่ไม่ได้ลงมานะครับนี่ครับเพียงแค่ 4-5 วันเราก็จะ มาดูผลของต้นข้าวนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะครับ ถ้าเริ่มยาวอย่างนี้แสดงว่าเริ่มมีข้อนะครับ นะครับกับต้นข้าวของเราถ้ายาวแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วมีทรงกลมออกมาจากลำต้นครับ เรียกว่า ข้าวเริ่มที่จะมีข้อหรือมีบั้งนะครับ มันจะไม่กลมแล้วนะครับแต่สำหรับต้นข้าว เดี๋ยวหามาดูที่โล่งๆแจ้งๆหน่อยสิ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เห็นไหมนี่ก็เริ่มจะมีเพราะว่าต้น ยังไม่กลมเท่าไหร่ออกแบนๆนิดหน่อยนะครับ นี่เขาเรียกว่าข้าวกำลังจะเริ่ม ที่จะ เป็นลำเป็นข้อเป็นบั้งนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาตัดเนี้ยตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วนะครับถ้าจะมาตัดนะครับ แต่ว่าสามารถตัดได้ไหมมันก็ตัดได้แต่ว่ามันต้องตัดสูงตัดแทบประมาณนี้นะครับเนี่ย ตัดสูงขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้ ไปเอาลูกข้าวนะครับ นี่ครับกับการที่เรา ทำนะครับแต่ว่าเราจะไม่ตัดเพราะว่าข้าวเราไม่มีหญ้า แล้วก็ ความห่างของข้าวน่าจะพอดีอยู่นะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นการที่เราจะมาหว่านปุ๋ยกันรับมารนะครับเรียกว่าหว่านรับมารข้าวนะครับ ครับกับการ ที่เราจะทำ มีรอยแบบนี้นี่ มีคนมาใส่เบ็ดแน่ๆเลยนะครับ เนี่ย รอยเดินที่เดิมอย่างเงี้ย จับได้ไล่ทัน <laughs> เรียกว่าคนมาหาอยู่หากินครับแต่ผมลงมาไม่ได้แค่ยังเก็บเอวอยู่นะครับ เอาบ้านไป คนอื่นเขามาหากินก็ พาไปครับแต่เราไปหากินบ้านคนอื่นเราไปหากินไม่เป็นนะครับ ที่ของคนอื่นเราไปหาอยู่หากินไม่เป็นนะครับถ้าไม่รู้จักคุ้นเคยจริงๆเราก็จะไม่ไปนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ คงจะไปไม่ได้ไม่ไหวหรือเปล่านะครับ กับสภาพของมันเนาะ บ้านไปครับแล้วแต่ครับ ลงมาดูเดี๋ยวไปดู รอบๆเดินดูรอบเผื่อมีอย่างอื่นให้เราได้ชมกันครับ ตอนนี้ก็ลงมาชมตรงนี้ลืมอุปกรณ์ไม่ใช่อะไรลืมเสียม <laughs> ลืมเสียมครับลืมเสียม ปกติต้องแบกเสียมไปด้วย <laughs> ไปครับ ไปชม ต่อไปดูว่าจะเป็นยังไงครับข้าวกำลังเริ่มสวยเริ่มงามไปครับ ที่สุดเราก็มาเจอของดีเขาให้นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ตอนที่ก่อนที่จะใช้มีสารเคมีเยอะแยะเนี่ยมันจะเกิดอยู่ทุ่งนาของผมแถวนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้กว่าจะหาเจอกว่าจะพบนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นพร้อมกันกับต้นข้าวนะครับแต่ว่าปีนี้เราเดินตรงนี้เก็บเห็ดเผาะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเก็บเห็ดเผาะอยู่ตรงนี้นะครับ เดินกลับไปกลับมาเนี่ยอยู่ตั้งนานนะครับกว่าจะเห็นกว่าจะเจอเนี่ยครับเนี่ยครับ ของดีธรรมชาติครับเนี่ยครับ ผักขะแยงนะครับผักกระแยงผักกระแยงนะครับ ครับผักกระแยงนะครับซึ่งเราก็จะ ถ้าโตเจอเล็กๆแบบนี้เราก็จะขุดนะครับขุดไปทำอะไรเอ่ย <laughs> เราจะไปใส่กระถางไว้ที่บ้าน <laughs> ครับ เป็นผักกระแยงเพราะว่าทุกวันนี้มันหายากแล้วครับมันอาจจะมีไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่า ถึงขั้นที่ต้องไปซื้อที่เขาใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีปลูกเพื่อขายกันเลยนะครับทุกวันนี้นะครับ นี่แหละครับผลที่มันใช้สารเคมีเยอะแยะจึงต้อง บางอันบางอย่างที่มันมีตามธรรมชาติก็ต้องถึงกับซื้อกินนะครับผักกระแยงนะครับ ขออนุญาตนะครับอาจจะบางๆไม่เห็นนะครับขออนุญาตใส่ถุงก่อนละกันนะครับ นี่ครับ ผักกระแยงผักกระแยงธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เราก็จะขุดเอาไว้แล้วก็ไปเหน็บไว้ที่กระถางที่บ้านนะครับเอาไว้ เก็บทำใส่อาหารกินนะครับ กว่าจะเจอกับแต่ละต้นแต่ละที่นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องตามหาของอร่อยแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าถ้าไปซื้อ ที่เขาปลูกขายนะครับ เหมือนกันกับผมหรือเปล่าทุกคนทุกท่านที่ได้รับรู้กับเรื่องผักกระแยงนะครับ มันจะออกรสขมแล้วก็ไม่หอมนะครับ เหมือนกันกับผมหรือเปล่าทุกคนทุกท่านลองพิจารณาดูครับยิ่งลำใหญ่ๆต้นใหญ่ๆใบงามๆสวยๆเขียวๆนะครับ แต่พอเรากินสดเนี่ยเราเอาใส่แกงก็ต้องใส่กำใหญ่ๆเยอะๆถึงจะหอมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบบ้านๆธรรมชาติธรรมชาตินี่ต้นเดียวนี่ก็หอมสุดยอดแล้วนะครับ อันนั้นซื้อมาเป็นกำกำละ20 บาทแต่ว่า ก็ไม่หอมไม่มีกลิ่นแถมซ้ำ ทำให้รสชาติของแกงที่เรากินเนี่ยมีรสชาติออกขมๆนิดนึงด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเร่งอะไรกันนะครับ มันจึงออกเป็นรสชาติอย่างนั้นเพราะฉะนั้น กว่าจะเจอกว่าจะพบอันที่มันเกิดตามธรรมชาตินี่มันก็ต้อง เก็บสะสม <laughs> นะครับเพราะมันไม่ค่อยมีมันหายากนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยทุ่งนาตรงที่ผมทำของพี่ชายนี่นะครับ มันจะเกิดเต็มนะครับ ในงานนานะครับใน งานนาตรงอย่างนี้ครับมันจะเกิดผสมกับต้นข้าวขึ้นเยอะขึ้นเต็มมากๆครับแล้วมีแต่ต้นสวยๆยาวๆด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันหายากครับเนี่ย ข้าวถึงขนาดนี้แล้วค่อยมาเจอค่อยมาพบค่อยมาเห็นนะครับปกติก็จะขึ้นพร้อมกันกับข้าวเลยนะครับพอมีฝนพอมีน้ำก็จะขึ้นมาพร้อมกันกับข้าวแต่ว่าทุกวันนี้มันจะหายากนะครับ กับผักขยงนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางอันบางอย่างที่เราพบเราเจอมัน มันเป็นธรรมชาติที่หายากนะครับ แล้วก็เป็นของอร่อยด้วย <laughs> พอได้แกงใส่แกงหน่อไม้นี่ก็แซ่บๆใส่หมกปลานี่ก็แซ่บนะครับผักกระแยงนี่นะครับหรือว่านะครับเก็บกินสดๆกับส้มตำนี่โอ้ย ตามธรรมชาตินะครับมันจะหอมหวานอร่อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันจะหายากเพราะมันไม่ค่อยขึ้นให้เราเห็นแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าถามว่ายังจะมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ครับ <coughs> แต่ว่าก็จะหายากขึ้นกว่าเดิม <coughs> เพราะฉะนั้น ในช่วงจังหวะที่เราเจอเราก็จะเก็บไปไว้ที่บ้าน <coughs> เนี่ย <coughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับใบบัวบกนานะครับเนี่ยนี่ครับใบบัวบกนานะครับเนี่ย นี่ครับมันยังต้นเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะเลื้อยเป็นเถาเลื้อยไปเลื้อยไปก็จะมาเก็บกินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ นะครับ บัวบกนาแต่นี้จะหอม ต้นเล็กธรรมชาติแบบนี้จะหอมแล้วก็อร่อยกว่าไอ้ต้นยาวที่ใช้สารเคมีปลูกเพื่อขายนะครับเนี่ยอันนี้จะหอมแล้วก็อร่อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับกินกับลาบกับส้มตำเนี่ยโอ้สุดยอดครับเนี่ย ใบบัวบกเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ย ธรรมชาติของเราเริ่มกลับมา <laughs> ดีใจจังเลยนะครับกว่าจะหาพบหาเจอเอ้ามีต้นใหญ่ด้วยครับเดี๋ยวนะมีต้นใหญ่ด้วยให้ดู นี่ครับ นี่ครับบัวบก อันนี้น่าจะต้นใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับเนี่ย ใบบัวบกนานะครับเนี่ยเรียกว่าใบบัวบกนา แต่จะไม่ใหญ่ไม่ยาวนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะกินเป็นยาคือต้องกินทั้งหัว ทั้งใบทั้งหัวนะครับสุดยอดนะครับ ใบบัวบกนานะครับเนี่ยเราก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยเขาเป็นเครือยาวๆก่อนค่อยมาเก็บกินเดี๋ยวจะได้เก็บให้กินแน่นอนถ้าเขาเจริญเติบโต <laughs> นะครับไปครับ ไปดูต่อไปว่าจะมีอะไรให้ชมอีกนะครับกับพืชผักธรรมชาติไปครับ ครับดูครับเนี่ยเห็ดเผาะนะครับเนี่ยเห็ดเผาะนะครับเนี่ยอู้ลูกใหญ่ด้วยนะเนี่ยดูครับลูกใหญ่แค่ไหนครับดูครับ เนี่ยดูสิ เห็ดเผาะนะครับเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ เท่านิ้วโป้งมือเลยนะครับเนี่ย เห็ดเผาะนะครับเนี่ยแล้วก็จะมี ตรงกลุ่มก้อน แต่ว่า ขอลงไปเหยียบตรงทุ่งนาก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีเพิ่มไหมนะครับ นี่ครับอีกลูกหนึ่งครับ อุ้ย ครับนี่ลูกหนึ่งครับเห็ดเผาะนะครับเนี่ย เห็ดเผาะฝ้ายนะครับอันนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับอุ้ย มีหลายดอกด้วยนะเนี่ยเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะครับนี่อีกลูกหนึ่งครับ อันนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเห็ดเผาะฝ้ายเพราะว่าจะไม่แบนเป็นกลมๆแบนๆสวยๆนะครับเดี๋ยวขอดูลูกอื่นก่อนว่าจะมีไหมนะครับนี่อีกดอกหนึ่งครับเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเห็ดเผาะฝ้ายอุ้ย2 เม็ดนั้นจะได้ไปเอาอันนั้นเป็นเห็ดเผาะหนังนะครับ ที่ถ่ายก่อนหน้านี้คือเห็ดเผาะหนังนะครับแต่อันนี้คือเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ อันเนี้ย ครับ นี่ไงลูกหนึ่งครับ นี่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายนะครับเนี่ยเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ยวันเนี้ยเรามาเจออะไรกันเนี่ยนะครับ เจอเห็ดเผาะเห็ดเผาะนะครับ ใช่ไหมใช่ซะด้วยครับ จิ้มไปจิ้มมาใช่ซะด้วยครับอู้ลูกสวยด้วยอู้ย <laughs> อะไรกันเนี่ยนี่อีกลูกนึงหรือเปล่า อย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นสองลูกเลยนะครับเนี่ย เอาครับเจอแล้วครับ อ้าวเป็นความโชคดีอะไรวันนี้นะครับ เรามาเจอเห็ดเผาะเห็ดเผาะฝ้ายลูกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ สงสัยต้องหาเพิ่มแล้วนะครับ ว่าจะมีไหมอีกไหมนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายนี่เป็นของอร่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนเห็ดเผาะหนัง นี่ลูกหนึ่งครับเจอแล้วนะครับ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เอ๊ยยังไงเนี่ยเอ๊ะ นะครับ เราก็มาเจอเห็ดเผาะฝ้ายจนได้นะครับวันนี้โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวเดินกลับไปก่อนครับเดินกลับไปก่อนครับ จะเจออีกไหมนะครับ ตาต้องดีมือต้องเขี่ย <laughs> นะครับนี่ลูกหนึ่งครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ตาต้องดูมือต้องเขี่ยนะครับ เอาละสิเอาละสินะครับ อู้มีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยครับเนี่ยดูสิครับ เห็ดเผาะฝ้ายอู้นี่ลูกหนึ่งครับสองลูกหรือเปล่าสองลูกหรือเปล่าสองลูกหรือเปล่า แกะแกะแกะนี่แน่ครับโอ้โหมีแต่ลูกใหญ่ๆด้วย สุดยอดครับวันนี้ สงสัยวันนี้คงได้หาเห็ดเผาะฝ้ายแล้วครับ นานๆลงมาทีก็เป็นบุญวาสนานะครับ ที่เราจะได้พบจะได้เจอนะครับ ดูอย่างนี้ 3-4 วันค่อยมาทีดีไหมเนี่ย <laughs> มันก็ว่าไม่ได้หรอกครับถึง เป็นช่วงจังหวะดีๆที่เราจะเจอนะครับ อุ้ยนี่ลูกหนึ่งเอาหล่นหล่นหล่น เดี๋ยวกองไว้ก่อนกองไว้ก่อน ไหนล่ะ นี่ครับ นี่ครับ อู้ลูกนี้ก็ไม่ใช่เบาๆเนี่ย ลูกใหญ่ด้วยเนี่ยโอ้โห ดูสินะครับ ลูกใหญ่มากครับ อ้าวอ้าวอ้าวเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับกับการหาเห็ดเผาะแล้วครับทีนี้ ไม่ไปเอานะครับสองลูกนั้น เราจะปล่อยไว้ตรงนั้นเลยครับเพราะว่าอันนั้นเป็นเห็ดเผาะหนัง <laughs> เราเจอเห็ดเผาะฝ้ายเราอยากกินเห็ดเผาะฝ้ายมากกว่า <laughs> ธรรมชาตินะครับ เราก็ต้องหาดูครับ ว่ามีเพิ่มไหมนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายของเรานะครับ ฝั่งข้างหน้าฝั่งนี้เดี๋ยวคงได้เดินดูอีกรอบนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอถ่าย ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูเพิ่มขึ้นอีกทีว่ามีถ้าเจอเยอะค่อยว่าอีกทีแต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่ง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 นะครับครับ นี่ลูกหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย มีเพิ่มไหมมีเพิ่มไหมครับเอาวางไว้ก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งออกจากกันจริง ครับ ถ้าไม่ดูดีๆมันจะไม่เห็นนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายเนี่ยเขาจะเกิดแบบ ฝังๆนิดๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา ไม่สังเกตและไม่ดูดีๆเราจะไม่รู้และเราจะไม่เห็นนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเอารองเท้าออกไปเมื่อกี้เนี่ยเหยียบไปแล้วด้วยเนี่ย ครับ นะครับเอาไปรวมกันไว้ก่อน มาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหาไปทีละที่ มีเพิ่มไหม ดูสิ นะครับ การเก็บเห็ดเผาะของเราวันนี้เอ้านี่ไงลูกหนึ่งนะครับนี่ครับ เนี่ย เขี่ยไปเขี่ยมาค่อยเห็นนะครับเนี่ย จะมีเพิ่มไหมครับ มันต้องเขี่ยแบบนี้แล้วมั้งครับเนี่ยถึงจะเจอเนาะ ถ้าไม่เขี่ยดีเราจะไม่เจอเราจะไม่เห็นนะครับ มาดูตรงนี้ครับเนี่ย ดูที่ว่าจะมีกี่ลูกเนี่ยที่เราเห็นนี่คือ1ลูก ใช่ไหม2ลูก นี่ ตรงนี้3ลูกนะครับ มีเพิ่มไหมมีเพิ่มไหม นี่ไง4ลูกนะครับ5ลูกนะครับ นั่นนี่นะครับ ทีเดียวมี5ลูกเลยครับ นี่ครับการกว่าจะได้พบจะได้เจอของดีนะครับมันก็ต้องหากันไปก่อนครับเดี๋ยวหาอีกก่อนนะครับหาอีกก่อนนะครับขอวางตรงนี้ก่อนแล้วกันกองนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปอีกทีนะครับว่าจะพบเจอเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ไปครับ ครับเมื่อกี้เก็บไปแล้ว2ลูกนะครับที่เดิมนะครับเนี่ยขึ้นจากนี้5ลูกนะครับนี่ครับ นี่ครับ เราก็จะเจอของดีไปเรื่อยๆนะครับ อู้เริ่มปวดเอวแล้วครับ อาการปวดเอวเริ่มจะมาแล้วครับ อุตส่าห์ว่าจะมาเดินเล่นดูทุ่งนาสักหน่อยนะครับเนี่ยเอานี่เจออีกแล้วครับลูกหนึ่งอ้าววันนี้อะไรกันเนี่ยครับ เจ็บก็ต้องทนกันหรือเปล่านะครับ กว่าจะได้พบได้เจอฮะอุ้ย จะหล่นสินี่ครับสวยๆเลยนะครับ ไปก่อนครับไปดูกันอีกทีว่าจะมีอีกไหมนะครับไปครับ เขี่ยมาเขี่ยมาแล้วก็เจอนะครับเนี่ย เก็บไปเลยครับ2ดอกขึ้นมาติดกันด้วย3ดอกนะครับ มีดอกที่4ไหม <laughs> ไม่มีนะครับ แล้วก็เขี่ยมาข้างหน้าอีกนะครับ ว่าจะเจอไหมนะครับ โอ้ยวันนี้ นี่ครับ1ลูกอู้ลูกใหญ่ด้วย2ลูกอู้ลูกใหญ่ด้วยอู้ยอะไรกันเนี่ยนะครับ เห็ดเพาะเห็ดเพาะนะครับ นี่อีกนะครับ1ลูกนะครับนี่อีกครับแกะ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 2ลูก อีกลูกหนึ่งครับ3ลูกนะครับโอ้โหเต็มกำอีกแล้วครับเต็มกำอีกแล้วครับ เต็มกำแล้วขอวางนะครับ ขอวางก่อนนะครับเต็มกำนะครับแล้วก็นี่ครับ2ลูกนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับโอ้ยวันนี้อะไรกันเนี่ยนี่อีกลูกหนึ่งครับ มาเจอเห็ดเผาะจนได้นะครับเห็ดเผาะฝ้ายด้วย นี่อีกลูกครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ เรามาเจอของดีกันได้ไงเนี่ยนะครับ หาไปครับ เราจะมีเพิ่มให้เราไหมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสรุปกันทีว่าจะมีเยอะมีน้อยนะครับกับเห็ดเผาะวันนี้นะครับ อุ้ยแต่อาการเจ็บเอวนี่สิ ทนสู้ต่อไปครับไปครับหาต่อครับ เจออีกแล้วครับ1ลูกนะครับ เจออีกแล้วนะครับ2ลูกนะครับ3ลูกนะครับ4ลูกนะครับ5ลูกนะครับ6ลูกนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา7ลูกโอ้โหนะครับ นี่เห็ดเพาะฝ้ายมันจะขึ้นเป็นหมู่อย่างนี้แล้วครับ เราพอได้พบได้เจอขอวางก่อนครับขอวางก่อนเต็มกำมือนะครับ ไปครับไปหากันต่อครับ ว่าจะมีเพิ่มไหมนะครับ ไปครับ นะครับมาดูกองแรกครับ นี่เห็ดเผาะฝ้ายมีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆเลยครับ กองแรกของเรานะครับ ที่เราเอาวางไว้นะครับ ก็จะค่อยไปเรื่อยๆครับก็ยังจะหาเก็บ หาดูรายละเอียดกันต่อไปกันนะครับให้ดูกองที่2ค่อยขยับไปครับไปครับ ดูครับลักษณะการเขี่ย <laughs> หาเห็ดเผาะนะครับมันต้องเอานิ้วถ้ามีช้อนเนี่ยเขาจะใช้ช้อนขูดนะครับแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์มาครับเราใช้นิ้วมือครับขูดขูดนะครับนี่กองที่2ของเรานะครับเนี่ยกองที่2นะครับ วันนี้น่าจะได้พอแกงแซ่บๆอยู่นะครับเนี่ย ครับ อันนี้เน่าแล้วโอ้เน่าจริงด้วย เอามาว่ากันครับ มีเน่าบ้างมีไม่เน่าบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ เนี่ย แค่2กองนะครับยังมีอีก1กองข้างหน้านะครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆไปถึงกองที่3ก่อนค่อย ดูที่ถุงกันนะครับไปครับ ครับนี่กองที่3ของเราครับ อ้าววันนี้พอแกงแซ่บๆแล้วครับเนี่ย เห็ดเผาะเดี๋ยวขอเปิดปากถุงก่อนนะขออนุญาต มา นี่ครับ โอ้ยพอแกงเลยครับวันนี้ ถ้วยน้อยๆแซ่บๆเลยครับ เห็ดเผาะฝ้ายนี่เป็นของอร่อยอยู่แล้วนะครับ สุดยอดครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆด้วยเคี้ยวปุ๊ปิปุ๊ปิมันๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ บุญวาสนาอะไรเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับ ที่ให้ เห็ดเผาะฝ้ายไปแกงกินแซ่บๆนะครับ <laughs> เห็นไหมครับนี่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายของเราพอแกงแซ่บๆเลยครับวันนี้นะครับ ผักกระแยง1ต้นโอ้ยแกงใส่กันนี่โอ้ยผักกระแยง2ยอดนะนี่เห็ดเผาะสักเล็กน้อยนี่ ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรด้วยความมองมน <laughs> ไปครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปว่าจะมีอะไรเพราะว่า มีเล็กๆน้อยๆพอที่จะ เก็บไปทำหน่อไม้ส้มอยู่ <laughs> ไปครับ ครับ ผลรวมกลางทุ่งของเราครับ พอหน่อไม้กลางทุ่งก็พอได้แกงครับยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนโน้นนะครับบน กอบนบ้านนะครับเดี๋ยวเอาแค่นี่กอข้างล่าง <laughs> กอเดิมครับกอเดิม <laughs> มาที่ไรก็ได้กินทุกครั้ง <laughs> นะครับกับกอที่ เราเลือกตัดเลือกสับนะครับ จะใหญ่หรือยังยังไม่พอผลรวมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเราจะยังไม่สับแล้วก็ค่อยๆวานไปนะครับแต่รอบนี้ มันมี ไม่สมดุลเท่าไหร่ก็เลยต้องเอานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับปกติแล้วเราจะยังไม่สับนะครับอย่างเงี้ย ปกติครับเนี่ย คือปกตินะครับ แต่ว่า รอบนี้ เอาไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรวมๆกันแล้วเดี๋ยวมันจะไม่พอขวดในการทำหน่อไม้ส้มครับขวดน้ำเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะประเมินดู นี่ครับวิธีการหากินแบบบ้านๆของเราเห็ดเผาะของเรานี่ก็ พอแกงนะครับ ผักขะแยงด้วยโอ้วันนี้ของกินพอได้เดี๋ยวไปดูข้างบนอีกทีนะครับเป็นสรุปรอบ2แล้วกันนะ <laughs> อันนี้สรุปรอบแรก <laughs> เดี๋ยวไปดูรอบ2กันอีกทีไปครับ ครับดูครับ ข้าวที่เราตัดวันนั้นนะครับขึ้นมาเสมอกับข้าวที่ไม่ได้ตัดแล้ว <laughs> ดูครับดู ครับหญ้าก็จะไม่ได้ขึ้นจะมีแต่ต้นข้าวนะครับที่ขึ้นนะครับ นี่นะครับกับการตัดนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวยงามมากๆครับ โอ้ยเอวยังเจ็บก็ไม่อยากจะเดินลงไปเลยเอามาให้ดู นิดหน่อยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีตอน หายเจ็บหลังจะได้เดินทั่วๆหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ พอมีให้ชมนะครับกับข้าวที่ตัดแล้ว สวยๆครับไปครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูสรุปอีกทีเพราะว่าไปสับหน่อไม้มาแล้วปวดเอวครับ <laughs> ไปครับเพราะว่าจะไปสับอีกที่หนึ่งโน่นตรงโน้นอยู่ครับ ครับเดี๋ยวไปดูอีกทีก่อนมันจะมีไหมถ้าไม่มีก็ ว่านไป <laughs> ไปครับ ครับ <coughs> มาดูกันครับนี่ครับข้างบนที่เราลงมาครับ ที่เคยมาสับนะครับ ก็มีแต่หน่อพอใช้ได้นะครับ แล้วมาดูเนี่ยหน่อนี้ครับเขาเรียกว่าหน่อนางดินของแท้กว่าเดิมอีกนะครับเมื่อก่อนรอบที่แล้วนี่ยังเห็น โผล่ขึ้นดินเยอะแยะนะครับแต่รอบนี้คือโผล่ขึ้นมาแค่นิดเดียวครับดูครับเนี่ยโผล่ขึ้นมาแค่นี้ครับ นู่นครับข้างล่างดูครับ เราขุดเอาไว้ครับ แต่ว่าก็ไม่ยาวนะครับถ้าเอายาวกว่าเดิมเดี๋ยวมันจะแข็งนะครับ มันจะแข็งนะครับเราก็เลยเอาประมาณนี้นะครับขุดลงดูแล้วว่ามันเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปนะครับ เราก็ต้องสับเอาเฉพาะ ที่มันสามารถกินได้ อย่างนี้ก็คงจะได้ปาดจะได้ สับออกอีกนะครับเนี่ยจะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับ ซึ่ง มันหน่อไม่ใหญ่นะครับ ถึงแม้มันจะอ่อนก็จริงแต่ว่าพอเวลาเราเคี้ยวถ้าทำชิ้นใหญ่จริงๆเนี่ยมันจะเคี้ยวไม่ได้นะครับ มันก็ต้อง อาศัยช่วงจังหวะโอกาสของมันนะครับในการที่จะมาทำอาหาร <laughs> นะครับถึงมันจะอ่อนยังไงจะได้กินอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ ถึงจะเป็นหน่ออ่อนโอ้ยวันนี้นะครับ ความหมาน ไม่เป็นไรครับ ทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าพี่สาวจะแกงหรือเปล่าหรือว่าจะทำหน่อไม้ส้มหมดก็บ้านไปนะครับ เก็บไว้กินนานๆก็ว่านไปครับ ส่วนดินเราก็จะถมลงเอาไว้เผื่อมีนางดินแตกออกมาเกิดขึ้นอีก <laughs> นะครับนี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านๆนะครับเราก็จะ เขี่ยดินที่ขุดมาแล้วก็ถมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเขาเกิดจากแหนงตรงนี้ ข้างๆมันก็จะเกิดขึ้นมาหรือว่ามีตาใหม่เกิดขึ้นมามันจะได้ไม่ เป็นมันจะได้เป็นนางดิน <laughs> ไม่งั้นมันจะเป็นนางดินให้เรานะครับ วิธีการ วานไปครับไปครับ ไปสรุปอีกทีแล้วกันนะครับผมไปครับ ครับมาดูสรุปรวมครับ หน่อไม้บงเราก็ น่าจะได้เนี่ยถ้าหน่อไม้ส้มก็2-3 ขวดอยู่นะครับเนี่ย นะครับหรือจะแกงก็แซ่บๆกันเลยนะครับนี่ครับหน่อไม้ไร่ก็มีนะครับเนี่ยโอ้ยปลูกเอง มีให้เก็บกินเองนะครับเนี่ยหน่อไม้ไร่ของเรานะครับเนี่ยแค่นี้ก็โอ้ยต้มกินกับน้ำพริกก็ สุดยอดแล้วครับเนี่ย หน่อไม้ไร่นะครับ นี่ผักขยงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ เห็ดเผาะของเรานะครับ ที่ก้มหน้าก้มตาเก็บโอ้ลืมเปิดถุงไว้เนี่ย เดี๋ยวขอเปิดแบบโชว์ๆกันหน่อย เห็ดเผาะฝ้ายนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆพอดีแกงแซ่บๆเลยครับดูครับ ลูกหนึ่งกับนิ้วโป้งครับ โอ้ย เนี่ย นี่แหละครับเขาเรียกว่าเห็ดเผาะฝ้ายนะครับอันนี้ ถ้าเห็ดเผาะหนังมันจะเป็นแบนแล้วก็ กลมๆครับมันจะไม่ขรุขระอย่างนี้แล้วก็มี เห็ดเผาะหนังมันจะไม่มีรากรอบตัวแบบนี้ครับ เขาเกาะดินก็จะเกาะดินรอบตัวแบบนี้นะครับสำหรับเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเห็ดเผาะหนังจะโผล่เหนือดินนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายจะไม่โผล่เหนือดินนะครับ ครับ บทสรุปของเราวันนี้ครับ โอ้ยสุดยอดแล้วครับแค่นี้ก็ถือว่าได้อิ่มพออยู่พอกินกันเลยนะครับผมนะครับ สุดยอดนะครับ บ๊ายบายกันเลยแหละครับมาสิ้นสุดกับวิถีชีวิตแบบบ้านๆในการหาอยู่หากินของเราถือว่าพออยู่พอกินแบบแซ่บๆเลยนะครับ อากาศนี่ทำไมมันมืดครึ้มเหลือเกิน <laughs> ผม ก็คงจะมีเพียงแค่นี้แหละครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย